ท่านตามผมมาท่านมีอะไรหรือเปล่าท่านพูดได้นะครับ
ข้าอยากเจอเจ้า
ฮะ
ข้าคิดถึงเจ้ามาก
ทุกคน เขาบอกว่าเขาอยากเจอผมคิดถึงผม แล้วท่าน รู้ได้ไงว่าผมมาที่นี่ครับท่านสัมผัสได้แล้วครับ เอ้าเป็นเรื่องเป็นราวที่ผมจะทำไงอะเขาบอกคิดถึงผมอยากเจอผม สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคนนะ ตอนนี้ทุกคนผมกำลังเดินตามหา สถานที่ที่ผม จะบอกว่า เป็นสถานที่ที่ผมอยากจะมามากๆซึ่งเป็นที่ที่ พ่อกับแม่ผมเล่าถึงกันมาสมัยก่อนเขาเคยมาหาปูหาปลาที่กันนะทุกคนนะ เคยมาหากุ้งหอยปูปลา ลำห้วยในป่าแห่งนี้กัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมาถูกหรือเปล่าเพราะว่าเส้นทางที่ผมกำลังเดินอยู่นี้เป็นป่าที่ค่อนข้างจะ เป็นป่าไผ่นวลเยอะมากนะ ไม่ค่อยมีไผ่อย่างอื่นมีแต่ไผ่นวลกับไผ่ทั่วไปพี่ ตอนนี้ผมกำลังเดินตามหาตามร่องน้ำซึ่ง เป็นจุดที่อุดมสมบูรณ์ของเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนพ่อแม่ผมว่าอุดมสมบูรณ์มากๆพี่แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนสภาพไปมากน้อยแค่ไหนทุกคนเพราะว่า นี่มันก็ผ่านมาหลายสิบปีนะ ตอนที่พ่อผมแม่ผมมา แบบตอนนั้นคือจะเล่าเหตุการณ์ให้คือแบบไม่มีอะไรกินจริงๆ คือหากินลำบากแล้วก็ของก็ค่อนข้างจะ ซื้อยากลำบากเพราะว่าเราอยู่ที่ไกลไกลจากตัวอำเภอไกลจากตัวเมืองใช่ไหมอยู่ติดป่าอย่างเงี้ย มันก็จะหาของพวก กุ้งหอยปูปลากินลำบากมากๆเขาเลยใช้วิธีแบบว่าหาเอง ประหยัดตังค์แล้วก็ อาศัย แรงตัวเองในการออกมาหากินทุกคนนะเดี๋ยวผมมาเดินตามหาดูวันนี้จะไปดูว่าสถานที่ที่พ่อแม่ผมเคยหากินมาก่อนมันดีแค่ไหนแล้วก็มันอุดมสมบูรณ์แค่ไหนทุกคน เดี๋ยวฝากพี่ FC นะที่ดูคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะแล้วก็ผมก็อยากจะฝากให้ติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ทีวันนี้ผมก็ฉายเดี่ยวมาที่ป่าที่ ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่แล้วก็ถามว่าไกลไหมก็ไม่เท่าไหร่ทุกคนนะไม่ค่อยไกลจากตัว บ้านเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเดินมาก็แย่นะแต่ว่าผมใช้อาศัยแบบใช้ขับมอเตอร์ไซค์มาครึ่งทางแล้วก็เดินในครึ่งทางทุกคนนะก็ถือว่า support เป็นหนึ่งช่องทาง support ไปในตัว โอเค ไปตามหาจุดที่คิดว่าจะเป็นจุดที่พ่อแม่ผมเคยใช้ในการ หากินเมื่อก่อน นะไปดูกันทุกคน let's go พี่ๆครับ หลังจากที่เดินมาได้สักระยะหนึ่งผมได้ยินเสียงน้ำไหลนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปจุดที่มีเสียงน้ำไหลดูทุกคนว่า เป็นจุดที่พ่อแม่ผมเคยหากินเมื่อก่อนหรือเปล่าทุกคนนะ ไปดูกัน เฮ้ยพี่ๆตรงนี้มันดูโล่งๆนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเคยเป็นอะไรมาก่อนหรือเปล่าที่นี่ดูโล่งๆพี่โล่งนะทุกคน ดูโล่งๆพี่ว้าว อากาศแจ่มใสมากเลยพี่เฮ้ยทุกคนเหมือนผมเจอเป็นรอยเท้าทางเดินหรือเปล่าเนี่ย แล้วตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำไหลพี่ มันคือดอกอะไรอะมันโล่งๆทุกคนดูยังไงจะขอเดินตามเท้านี้ไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าเป็นรอยเท้าใครหรือว่าไงนะเฮ้ย เดินตามมาตามทางนี้มาจะเจอเป็นร่องน้ำเล็กๆพี่ เฮ้ยมันมีบ่อด้วยว่ะ เฮ้ยสวยทุกคนสวย สวยทุกคนสวยเลยเนี่ย ว้าว สวยเลยทุกคนสวยเลยทุกคนมีน้ำไหลผ่านเฮ้ยต้นนี้เหมือนต้นพวกนี้เลยทุกคน อะไรนะเขาเรียกว่าลูกอะไรนะที่มันเม็ดม่วงๆอ่ะ ลูกว่าลูกว่าทุกคนใบมันคล้ายๆนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่ามันคล้ายๆมากเลย คล้ายๆลูกว่าพี่เฮ้ยตรงนี้สวยนะทุกคนน้ำใสดีอะตรงนี้แน่ที่พ่อแม่ผมมาหากินมาก่อนที่ ตอนที่เขา ไม่มีเงินไม่มีทองเยอะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ไม่เยอะทุกคนแต่เมื่อก่อนมันลำบากกว่านี้ไง เมื่อก่อนมันลำบากกว่านี้เขาหากินเนี่ยพวกง่ายๆคือหากินเอง เอาพวกสวิงเนี่ยมาสวิงปลาตอนเมื่อก่อนผมว่ามันอุดมสมบูรณ์กว่านี้นะ เมื่อก่อนมันน่าจะอุดมสมบูรณ์กว่านี้แล้วก็น้ำน่าเยอะกว่านี้ทุกคนตอนนี้น้ำมันเหมือนเล็กลงแคบลงเพราะว่าตอนนี้เหมือนกำลังเปลี่ยนแปลงนะโลกเรา ทะเลทรายก็มีหิมะตกอย่างนี้มันแบบแปลกๆประหลาดนะโลกเราตอนนี้ คลาดเคลื่อนหมด รวมทั้ง หลายๆที่ที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆที่แบบหิมะละลายตอนนี้น้ำแข็งขั้วโลกละลายก็ มันส่งผลกระทบหลายๆอย่างทำให้โลกเปลี่ยนหมดทุกคนตอนนี้ โอเคพี่ตรงนี้มันโอเคเลยทุกคนดีมีบ่อน้ำ สีบ่อคล้ายสี อันนี้เลยทุกคนเขาเรียกว่าสีอะไรสีตะกั่วเหรอขุ่นๆหน่อย ถ้าเป็นบ่ออย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นข้างล่างจะใสพี่ ผมจะให้พี่ดูบรรยากาศตรงนี้นะผมว่าใช่นะทุกคนพ่อแม่ผมว่าจะมี ร่องน้ำเล็กๆแล้วก็มีบ่อหนึ่งที่เป็นหลักเนี่ยตรงเนี้ยผมว่าใช่นะ ติดกับพวกกอไผ่ ต่างๆที่ละแวกเนี้ย ซึ่งมันก็ ค่อนข้างจะตรงกับพ่อแม่ผมบอกมาพี่ เอาละทุกคนผมขอชิลๆดีกว่า มาถึงละ เดี๋ยวให้พี่ดูบรรยากาศรอบๆสักนิดนึงแล้วก็ผมจะผูกเป พักผ่อนชิลๆเอาบรรยากาศสดใสสดใสให้พี่ FC ได้ดู ระหว่างผมผูกเปนะทุกคนนะเฮ้ย เสียงอะไรวะ มันเสียงนกอะไรสักอย่างอะตะโกนลั่นเลยร้องลั่นเลย ว้าวอากาศดีมากพี่โอเค เดี๋ยวผมจะผูกเปดีกว่า จะหาผูกเปนอนสักที่หนึ่งชิวๆแล้วก็ค่อยกลับตอนที่พักผ่อนเสร็จนะทุกคน ผมว่าตรงนี้ก็โอเคนะผูกเปพี่นี่ ต้นไม้สองต้นนี้ก็สามารถผูกเปหากันได้พี่ถือว่าต้นไม้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ ไม่ได้ห่างจากน้ำมากเท่าไหร่ทุกคน นะทุกคนนะไป เดี๋ยวขอผูกเปพักผ่อนแล้วก็ กลับตอนไหนผมค่อยอัปเดตให้พี่ FC ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม go มาทุกคน ผมเลือกจุดนี้ในการผูกเปทุกคนนะ คิดว่าโอเคที่ต้นไม้น่าจะแข็งแรงพอสมควรในการผูกเป โอเค ขอแค่ไม่มีพวก <laughs> รังตรงรังต่อนี่ก็สบายใจแล้วทุกคนบอกเลย กินไม้แขวนสักหน่อยแล้วเนี่ย ก็มาคนเดียวนะก็เป็นป่าที่มาไม่ไกลมากพี่ผมเลยกล้ามาคนเดียวนะ แต่ถ้ามันไกลกว่านี้ผมก็ไม่เสี่ยงมานะเพราะว่าอย่างที่บอกฮะ ผมไม่คุ้นเคยกับที่นี่เท่าไหร่นะ มันทำให้ผมแบบเฮ้ยผมอะไรแบบเหมือนตัวอะไรวิ่งไปข้างหน้าทุกคน เหมือนผมเจออะไรวิ่งไปข้างหน้ามันเหมือนจะเป็น กระรอกเหรอ กระรอกหรืออะไรหรือตุ่น เสียงน้ำไหลเพราะดีนะทุกคนนะไม่ดังเกิน กำลังดี นี่ทุกคน เรียบร้อยละผูกเป ความสูงกำลังดีนะแล้วก็ต้นไม้ก็ถือว่าแข็งแรง มากๆว้าว ถ้าผมมี คันเบ็ดเล็กๆสักคันนะทุกคนนะตกปลากินย่างกินชิวๆแต่ผมไม่พกอะไรมาเลยผมมาแค่มาดูสถานที่ที่พ่อแม่พูดถึงในสมัยก่อน ว่าที่มันสวยแค่ไหนทุกคน ผมว่าน้ำใสนี้จะทะลุไปที่หมู่บ้านเลยทุกคนนะ ไหลยาวทอดยาวไปเลย นี่ สวยมากพี่แล้วก็ผมเห็นแสงอาทิตย์มันออกตรงเนี้ย แล้วก็มันผ่านช่องใบไม้เขียวๆพี่มันสวยมากจริงนะ ทุกคนเจอไหม เนี่ย มันผ่านช่องใบไม้เขียวๆมันสวยมากเลยดูดิ นะทุกคนถ้าใครที่ชอบความธรรมชาติความสบายใจทุกคนบอกเลยช่องพี่แฝดมีให้เยอะมาก อันนี้ไม่ได้อวยทุกคนแต่ผมพูดจริงนะ เนี่ย ถ้าใครชอบสายธรรมชาติชอบเรื่องความสบายใจความสุขสงบนะ ช่องพี่แฝดมีให้พี่ FC เยอะๆดูเยอะมากพี่ ดูสิ โอเคมากๆเลย เดี๋ยวผมไปขอตั้งกล้องแล้วไปนั่งดูตรงน้ำนะสักหน่อยนะทุกคนนะ นี่พี่ ตรงนี้เลย ว้าวเฮ้ยพี่น้ำมันไม่ได้ขุ่นนะ ที่มันเป็นสีอย่างนี้เพราะว่าเป็นสีของพื้นมากกว่าผมว่า ดินด้านล่างก็เป็นพวกทรายไม่ก็ดินดำพวกเนี้ยมันทำให้สีน้ำเปลี่ยน จริงๆน้ำไม่ได้ขุ่นเนี่ยน้ำใสมากพี่ดูดิ เนี่ยน้ำไม่ได้ขุ่นนะ เฮ้ยคุณได้ยินเสียงเหมือนใคร เสียงใครพูดสักอย่างเสียงผู้หญิงพี่ ผมได้ยินเสียงผู้หญิงพูดสักอย่าง ไม่รู้หูฝาดหรือเปล่านะ แต่คิดว่าคงจะ เป็น เสียงนกเหรอ เสียงนกหรือเปล่าทุกคนไม่แน่นะ อย่างที่บอกน้ำไม่ขุ่นนะแต่ว่าพื้นมันสีดำมันทำให้ดูขุ่นมากกว่านะ อากาศดีจัง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ผมนอนเปลดีกว่า ว่าอากาศดีแค่ไหนทุกคน อยากให้พี่จะมาสัมผัสอากาศอย่างนี้มากๆเลยพี่ บอกเลยว่ามันดีจริงๆนะไม่ใช่ว่า อวยหรือว่าอะไรนะแต่ว่าพูดจริงนะรู้สึกว่าอากาศดีจริงๆอากาศเย็นๆเจอแสงอาทิตย์อุ่นๆนะได้เจอพวกสายน้ำลำธารเนี่ยมันดูสดชื่นสบายใจมากพี่บอกเลย ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าเขามีตัดไม้อะไรไว้หรือเปล่านะมีกอ มีไผ่อยู่2 3 4 5 ลำ ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงมันล้มมาหรือว่ามันไหลมาตามน้ำหรือเปล่า ผมก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งใกล้กันไปกลัวมีใครตัดไว้แล้วก็ จะเป็นเรื่องเป็นราว นี่พี่ จุดที่ผมนอนนะ นอนพักจุดนี้เลย นี่พี่ผูกเปนอนติดลำธารอย่างนี้นะตามลำห้วยทุกคน ชิวๆไปสิครับ นี่ทุกคน อากาศบรรยากาศตอนนอนเปโคตรชิลบอกเลย คืออยากจะหลับมากแต่ว่ามาคนเดียวหลับไม่ได้ทุกคนนะอันตรายในป่าอย่างนี้ห้ามหลับเด็ดขาดมาคนเดียว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครจะมาตอนไหนหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เรามาคนเดียวอันตรายนะ โดยเฉพาะฉะนั้นอย่าหลับเด็ดขาดแค่นั่งดูบรรยากาศนอนดูสิ่งรอบข้างให้มันสบายตาสบายใจพี่ดูดิ โคตรชิล
พี่จ๋า
เฮ้ยพี่เสียงเริ่มชัดเจนขึ้นละตอนแรกผม
จ๋า
ได้ยินไหมพี่ช่วยกันฟังหน่อยว่าใช่ใช่ไหม ผมไม่เจอตัวใครเลยทำไมเสียงมาจากไหนวะ
พี่จ๋า
พี่ช่วยกันฟังหน่อย ผมได้ยินเสียงคนเดียวใช่ไหมหรือพี่ได้ยินเหมือนผม
พี่จ๋า
เสียงมาจากไหนทุกคน
พี่จ๋า
แน่ ลองฟังดูว่าเสียงผู้หญิงใช่ไหม ตอนแรกผมได้ยินตอนแรกผมคิดว่าเป็นเสียงนกพี่
พี่จ๋า
เสียงชัดมาก
พี่จ๋า
สวัสดีครับ เสียงใครครับออกมาได้ไหมผมไม่เจอตัวคุณเลย
พี่จ๋า
เสียงคุ้นๆมากพี่ เสียงเหมือนหญิงสาวที่ผมเคยเจอ ที่เคยหอมแก้มผมไหมพี่ เสียง
พี่จ๋า
เป็นคุณใช่ไหมครับคุณที่ผมเคยเจอ เป็นหญิงสาวคนนั้นใช่ไหม สวัสดีครับ ถ้าคุณมากับผมคุณตามผมมาหรือว่าไงคุณปรากฏตัวให้ผมเห็นได้ไหม ถ้าคุณตามผมมาจริง
พี่จ๋า
เสียงอยู่รอบๆผมนะทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่า เขาอยู่ตรงไหนของป่าหรือว่าเขาอยู่ตรงข้างหน้าผมหรือเปล่าตอนเนี้ย ผมอาจจะมองไม่เห็นก็ได้พี่
พี่จ๋า
เรียกพี่จ๋าพี่จ๋าใครวะมันเรียกผมหรือเปล่าหรือเรียกใครวะ ผมแค่สันนิษฐานว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมไม่รู้ว่าจะใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะ คนที่ผมบอกว่าเคยเจอแล้วเคยหอมแก้มผม หญิงสาวปริศนาคนนั้นที่ผมไม่รู้ที่มาที่ไป และผิวพรรณเขาดีมากเขาสวยมาก ผมขอนั่งดูนั่งฟังสถานการณ์ไปก่อนนะ นั่งดูก่อนว่าเขาจะออกมาตอน ไม่เจอตัวแต่ว่าพูดอยู่แล้วพี่จ๋าพี่จ๋า หรือว่าตรงนี้มีเจ้าของ รอดูก่อนว่าเขาจะออกมาตอนไหน พี่เสียงเงียบไปได้แป๊บมึงอะ เกือบ5 นาที 6 นาทีได้ ตอนนี้ทุกอย่างวังเวง แต่ผมก็ต้องเตรียมตัวแล้วเพราะว่าผมรู้สึกมันผิดปกตินะ ถ้าเป็นคนที่ผมหญิงสาวคนนั้นที่ผมเคยเจอ ที่พี่หลายคนคอมเมนต์บอกว่า ผมหลงเขาผมเหมือนโดนเสน่ห์อะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมว่า ผมไม่โดนเสน่ห์จากงานนั้นแต่ผมหลงไหลเพราะว่าผมรู้สึกว่าถูกชะตาเขายังไงยังไงบอกไม่ถูกทุกคน แต่มันก็ไม่ผิดนะที่พี่ FC จะบอกว่าผมหลงแล้วผมอะไรเขาเนี่ย ทุกอย่างดูอึมครึมอึมครึมตอนนี้เหมือนแบบ เหมือนผมไม่ได้อยู่คนเดียว ผมพยายามอยู่รอบๆแล้วก็ระแวงนะพยายามดูรอบๆถามว่ากลัวไหมก็นิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นเริ่มจิตแข็งมากขึ้น ไม่เป็นไรทุกคนคิดว่าคงเป็นพวก ผีป่าเจ้าป่าเจ้าเขาแกล้งผมหรือเปล่าผมมาคนเดียวไง แต่ผมก็ไม่ได้ทำผิดกฎธรรมชาตินะ ก็ยกมือไหว้อะไรทุกคนก่อนที่ผมจะ เฮ้ยเหี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม ใครครับใครครับ ใช่ไหมใช่หญิงสาวคนนั้นไหม ทุกคนผมยังตกใจกลัวเป็นพวกสมิงนะทำไม แต่ผ้าคุ้นๆนะผ้าโพกหัวของคุ้นๆพี่ เชื่อไหมเนี่ย สวัสดีครับใครครับนั่น ผู้หญิงผู้ชายวะ น่าเป็นผู้หญิงทุกคนเพราะว่า ใส่ผ้าถุงโพกหัว ผ้าถุงดำ สวัสดีครับ ใช่คนนั้นไหมอะ ไม่รู้เคยเจอทุกคนดูรอบก่อนกลัวเป็นสมิงนะทุกคนตอนนี้ผมแผนกล้องก็จริงแต่ผมพยายามหันซ้ายหันขวาเพื่อดูเขานะทุกคนนะ พี่ หันมาทีเขาใกล้มาทีทุกคนนะ เขาใกล้เข้ามาทีนึง ซึ่งผมไม่รู้เขาเป็นคนเดียวกันที่ผมเคยเจอหรือเปล่าใช่ คนที่ผมเคยเจอไหมครับคนนี้ ใช่แม่นางคนนั้นไหมครับ เงียบเลย สวัสดีครับ ผมก็พกอาวุธมาพร้อมนะครับมีปัญหาอะไรผมก็เตรียมพร้อมจะบวกนะ ใช่แม่นางคนที่ผมเคยเจอไหมครับ พกผ้าโพกหัวคุ้นๆพี่ เหมือนผมเคยเจอเขานะ ผมไม่พูดไม่จาเลยวะเฮ้ย สวัสดีครับ ช่วยบอกได้ไหมว่าเป็นใครครับ เฮ้ย พี่เห็นหน้าเขาไหมเห็นหน้าไหม เห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหม ผมรู้ว่าชัดแค่ไหนนะผมพยายามซูมให้ใกล้สุดเลยทุกคน ผิวพรรณเขาดีมากพี่ผมว่าใช่นะ คนที่ผมเคยเจอทุกคนผมว่าใช่นะผิวพรรณเขาดีมากเลยพี่ เขาตามผมมาเหรอพี่ เขาตามผมมาหรือเปล่าเนี่ยผมว่าเขาตามผมมานะ สวัสดีครับ ท่านตามผมมาเหรอครับท่าน
แล้วมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยเขาพูดแล้วเขาพูดแล้วผมมาพักผ่อนครับแล้วก็มาดูธรรมชาติในป่าครับท่าน ท่านตามผมมาเหรอ
ใช่
เขาบอกเขาตามผมมาพี่ ผม มาเดี๋ยวผมก็กลับครับผมมาไม่นานมากครับท่าน มีอะไรด่วนหรือเปล่าครับถึงมาตามผมมาที่นี่เลย มีเรื่องอะไรหรือเปล่าให้ผมช่วยหรือเปล่า
อืม
มีอะไรช่วยครับท่าน เขาเงียบพี่ ผมไม่รู้ว่าเขามากับใครยังไงนะตอนนี้ พยายามระแวงกลัวเป็นพวกสมิงแปลงกายมาหรือเปล่านะทุกคนนะ เพราะพวกสมิงมันสามารถทำหน้าอุ้ย คน เผลอแป๊บหนึ่งมันขยับอันนี้ทุกคนนะ เผลอแป๊บเดียวขยับอันนี้แล้วสะดุ้งเลยพี่ ผมเผลอแป๊บเดียวเขามาอยู่ข้างหน้าผมแล้วทุกคน ท่านตามผมมาทำไมครับ ผมเผลอหันไปแป๊บเดียวเขาโผล่มาข้างหลังผมข้างหน้าผมอย่างเงี้ยทุกคน ไวมากๆนะ ทำไมถึงตามผมมาครับท่าน เขาไม่ตอบพี่เขาเงียบนะ เดี๋ยวผมจะรอดูว่าเขาจะตอบอะไรอีกไหมผมก็ไม่รู้เขาจะพูดอะไรหรือเปล่าตอนนี้ ท่านตามผมมาท่านมีอะไรหรือเปล่าท่านพูดได้นะครับ
ข้าอยากเจอเจ้า
ฮะ
ข้าคิดถึงเจ้ามาก
ทุกคน เขาบอกว่าเขาอยากเจอผมคิดถึงผม แล้วท่าน รู้ได้ไงว่าผมมาที่นี่ครับท่านสัมผัสได้เหรอครับ เอ้าเป็นเรื่องเป็นราวที่ผมจะทำไงอะ เขาบอกคิดถึงผมอยากเจอผม เป็นใครอะ ผมรู้ว่าเป็นคนที่ผมเคยเจอฝั่งนู้นแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขารู้จักผมก่อนหน้านี้หรือเปล่า หรือว่าเคยเจอผมก่อนหน้านี้หรือเปล่า แล้วผมต้องทำไงครับท่าน
เจ้าต้องไปกับข้า
ไปกับท่านที่ไหนครับ
เจ้าต้องไปอยู่กับข้า
ไปอยู่กับท่าน คงจะไม่ได้ครับท่านผมทำให้ท่านอย่างนั้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวผม ทำบุญให้ท่านได้ไหมครับ หรือว่าท่านไม่ต้องการพวกนี้อยู่แล้ว ผิวพรรณเขาดีมากเลยพี่บอกเลย ท่านครับ ท่านต้องการอะไร จากตัวผมหรือเปล่าท่าน ผมไม่สามารถไปอยู่กับท่านได้จริงๆครับถ้าเป็นเรื่องนี้ผมไม่สามารถให้ได้ครับ
ข้าคิดถึงเจ้า
เขาบอกเขาคิดถึงผมพี่ เดี๋ยวผม ทำบุญไปให้ท่านครับท่าน เราอยู่คนละภพคนละมิติกันครับเราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ครับท่าน แต่ผมสามารถ พูดคุยกับท่านได้หรือว่าช่วยเหลือท่านได้ในยามที่ท่านเดือดร้อน ทุกคนมันเขาจะไม่รู้สึกอะไรรู้สึกผิดไม่ดีหรือเปล่า เขาหันหลังกลับแล้วทุกคน ลงไปแล้วพี่ ท่านกลับแล้วครับท่าน ไปแล้วพี่ ไม่รู้ว่าเขา โกรธหรือเปล่าหรือว่าอะไร ไปแล้วพี่ ผมไม่ได้ตามออกไปนะผมไม่ดูว่าเขาไปทางไหนแต่ว่าทุกคนหายไปเลยพี่หายไปเลยทุกคน ท่านครับ เขาโกรธเปล่าทุกคนโกรธผมหรือเปล่าวะ ทุกคน ผมก็เก็บเปลให้เรียบร้อยแล้วทุกคนนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาโกรธหรือว่าอะไรหรือเปล่า แต่ผมก็พยายามอธิบายเขาใจว่าเรากับเขา ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ผมบอกเขาชวนผมไปกับเขาแต่ผมไม่ไปพี่ผมไม่สามารถไปได้จริงๆ เพราะผมยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงแล้วก็ ที่สำคัญผมว่าเขาต้องการให้ผมอะ ไปอยู่เขาจริงๆแหละทุกคนผมว่านะ เขาต้องการผมไปอยู่เขาจริงๆแต่ผมปฏิเสธอะผมบอกจะผมทำบุญไปให้หรือว่าถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอะก็บอกผมได้ ก็ไม่รู้ว่าเขายังวนเวียนอยู่แถวนี้หรือเปล่าหรือว่าเขากลับไปแล้วหรือว่าไปอยู่ที่ของเขาแล้วหรือเปล่า เขาตามผมมาพี่ โอเคพี่ ผมขอปิดคลิปไว้เดินทางกลับบ้านก่อน ก็อย่างน้อยก็รู้ว่าเขา ตามผมมาแล้วก็ได้พี่ FC รู้ว่าเขาอะ คิดอะไรกับผมผมว่าผมคิดถูกนะว่าเขารู้สึกยังไงกับผมอะ ผมไม่น่าคิดไปเองหรอก แต่ก็มันไม่ได้จริงมันอยู่คนละภพคนละชาติอยู่คนละภพภูมิ ไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไป